ใส่ลงไปแล้วกดลง ดันเข้ามา ใส่อีกข้างใส่หัวอีกข้างก่อน ดันหางเข้ามา เอาหัวใส่
ยืดจับก่อน
ใส่ให้มันตรงรูมันไม่ตรงรู
เรื่อง
กดลง ดันหางออกไป ดันเข้ามาดันเข้ามาอีก เดี๋ยวต้องเอาข้าง เอาเตียงข้างนี้ขยับเข้ามาก่อนเอาท้ายเตียง ดันเข้ามาดันเข้ามา ดันเข้ามา ใส่ได้ไหม
เดี๋ยว สุกวางพอดี นี่มาหาบลักกากหนึ่ง เจ๊ก็ เจ๊ละเจ๊ละ
ใส่ข้างล่างก่อนติปัน เอาขวดใส่ ขวดใส่ปันนี้
มาได้เสร็จน้ำแล้ว
ยกขึ้นมา